สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวอัวมาเด็ดกะเพราจ้า จะเฮ็ดผัดกะเพราเด้อจ้าเด้อ ผัดกะเพราเครื่องในไก่จ้า งามจ้า อยู่หน้าบ้านจ้า หน้าบ้านของสาวอัวนี่ล่ะ เบิ่งจ้ากะเพรา มันก็พอได้กินนั่นล่ะจ้า มันก็บ่ได้หลายดอก แต่ว่าก็พอแก้ขัดได้อยู่น่ะจ้า พอแก้ขัดได้อยู่จ้าหมู่เจ้า มันหอมเด้อจ้า มันหอยอยู่ แต่ว่ามันหอมหมู่เจ้า ก็จะเฮ็ดผัดกะเพราเครื่องในไก่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ เฮ็ดแบบง่ายๆ บ้านๆ นี่ล่ะจ้า กินแบบง่ายๆ บ่ต้องไปพิถีพิถันอิหยังเด้อจ้าเด้อ มีอิหยังก็ใส่ลงไปนะจ้า เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดกินในครัวเรือนเฮาเนาะจ้า เฮาเฮ็ดกินในครัวเรือนเฮา เฮาก็บ่ได้ว่าเฮ็ดอิหยังที่สิแบบว่าอันนั้นหลายจั่งซี้นะจ้า กะเพราหอมหอม ก็พอได้ผัดเด้อจ้าเด้อ ปลูกไว้ต้นไว้หน้าบ้านนี่ต้นเดียว ต้นน้อยๆ จ้า หมู่เจ้าเบิ่ง ข้อยสิเบิ่งต้นกะเพรา เนี่ย ต้นน้อยๆ จั่งซี้ ก็พอได้เก็บกินจ้า ไปจ้า เฮาไปเฮ็ดผัดกะเพรานำกันเลยจ้า ได้แล้วจ้า หอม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 
มาจ้า บัดนี้เฮาก็ได้เตรียมเครื่องแล้วจ้าเด้อ ก็จะตำพริกใส่กับกระเทียมจ้า แล้วก็มีใบมะกรูด กะเพรา แล้วก็เครื่องในไก่ ตั้งไฟจ้า พอกระทะเริ่มร้อน เฮาก็เอาน้ำมันพืชลงไปจ้า เสร็จแล้วก็เอากระเทียมกับพริกที่เฮาโขลกไว้เด้อจ้า เข้าไปผัด ผัด ผัดให้มันเกิดความหอมอะจ้า ฉุนอีหลีจ้า การผัดกะเพราเนาะจ้าเนาะ ต้องเผ็ดๆ เด้อจ้าเด้อ จั่งสิแซ่บ ดับคาวเครื่องในไก่อะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็เอาเครื่องในไก่ลงไปเด้อจ้าเด้อ ถ้ากระเทียมมาหอมแล้วก็เอาเครื่องในไก่ลงไป แล้วก็ผัด ผัดให้มันสุกระดับหนึ่งอะจ้า ก็คนไปเรื่อยๆ จ้า ถ้ามันแห้งก็สามารถเติมน้ำได้เด้อจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ใบมะกรูดลงไปจ้า ใบมะกรูดลงไป ก็ผัด ใบมะกรูดจะดับคาวเครื่องในไก่เด้อจ้าเด้อ อันนี้เป็นสูตรของสาวอัวเองเด้อจ้าเด้อ อันนี้สูตรของสาวอัว ก็เติมน้ำลงไปนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็ปรุงเลยจ้า ซอสซีอิ๊วขาวลงไป ซอสฝาน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสหอยจ้า ขาดบ่ได้จ้า ซอสหอย เสร็จแล้วเฮาก็เอาน้ำตาลลงไปจ้า ตามด้วยผงปรุงรสเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ผงนัวจ้า ผงนัว เสร็จแล้วเฮาก็คนจักหน่อยจ้า คนจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ คนให้มันเข้ากัน เครื่องในไก่เฮามันก็จะเริ่มสุกแล้วจ้า เห็นบ่จ้า เริ่มนั่นแล้ว ซิมจักหน่อยจ้า ซิม ซิมจะแซ่บบ่ แซ่บแล้วจ้า ได้แล้ว ได้ที่แล้ว เอากะเพราลงไปเลยจ้า พอเอากะเพราลงไปแล้วคนแป๊บหนึ่งปิดไฟเลยจ้า บ่ต้องรอนานนะจ้า ปิดไฟได้เลย เพราะว่ากะเพราเนี่ยมันจะนั่นเนาะจ้าเนาะ ก็คือแล้วเรียบร้อยจ้า เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟใส่จานจ้า โอ้ย กินกับข้าวเจ้า กับข้าวสวยเด้อจ้าเด้อ ข้าวเจ้าอันหอมๆ เนาะจ้าเนาะ ข้าวเจ้างามๆ ก็กินกับเครื่องในไก่ อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพราเครื่องในไก่จ้า ผู้ใดอยากกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ยั่วๆ จ้า ยั่วๆ ไผอยากนำบ่จ้า